มาแล้ว เออ เฮ้ยพาไปได้ที่พาก็เดี๋ยว
ครับผมสวัสดีนะครับ
ไม่จะดังแรง
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ได้มีโอกาสมาส่งรถ ทีเอส90 คันนี้ด้านหลังผมนี้นะครับ นี่นะด้านหลังคันนี้เป็น ทีเอส90กองใหญ่ปี 05 ครับ ขายแบบตามสภาพนะฮะวันนี้มาส่งให้ เสียไร่แตง นะครับ เสียไร่แตงโม ครับ คันนี้เป็นรถที่ทางร้านเราขายแบบตามสภาพ จบมาในราคา 730,000 บาทครับ เปลี่ยนใบหน้าให้ใหม่เป็น 8 ฟุตนะครับ เดี๋ยวนี้
แต่ถ้าเผาเดียวปรากฏเกียร์หนึ่งอย่างเดียวดิ
ลูกค้า จะลอง ระบบ
ค้างเกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลย
ดูนะครับ ลองชมพร้อมๆกันครับ
เอาเลี่ยมเนี้ยพอทิศ เนี่ยเลี่ยมน้าเนี่ยเลี่ยมผมซ่าเหลียวเนี่ย เอาเลี่ยมเนี้ยพอ
เด้อครับดันเด้อ
กระดันตรงมุมเลี่ยมเนี้ย
อย่างงวดหน้าข้างบนนี้ดูจะปลูกแตงไทยกับเมลอนน่ะ
ฮะเนี่ย เออ ไอ้แกมองห้าอะไร ไอ้แกยกห้างทำไมแกไม่มองล่างอ่ะแกมองหน้าไหม ทำไมได้ยกห้างเลยโอ้
ครับผม ก็ นี่นะฮะเดี๋ยวจะทดลองรถกันนะครับ พอดีเสียแกจะไม่ค่อยรู้เกียร์นะฮะ คันนี้เป็นรถเดิมๆที่สภาพสวยนะครับ เราทางร้านเรามองเห็นแล้วว่าสามารถจำหน่ายตามสภาพได้เราก็เลยจัดจำหน่ายแบบตามสภาพนะครับ ราคาย่อมเยาครับผมถ้าคันรุ่นนี้ถ้าเช็คสภาพก็จะขายอยู่ 85 89 นะครับ ประมาณนี้คันนี้สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้ก็ 730,000 ครับผม อันนี้เรามาส่งกันกลางไร่เลยนะครับ กลางไร่แตงนะฮะ โอ้ผ่านถ่ายเขาดีมากนะครับอันนี้เป็น1,300ของสีบริษัทสีกำแพงแสนนะครับผม ถือว่าเข้าดีนะฮะ นี่ครับ โอ้เข้าถือว่าสุดยอดเลยนะฮะ ปั๊มดีไฮดรอลิกดีนะครับสำหรับคันนี้ อันนี้ เจ้าของนะฮะ ทดลอง นะครับ อาจจะยังไม่คล่องมือนะฮะก็เลย เกรงใจเราก็เป่าไม่รู้นะครับก็เลยดันไม่ค่อยเต็มที่ เอาคงจะเอาแค่พอรู้กำลังรถนะครับผม คันนี้สำหรับคันนี้ สำหรับท่านใดที่สนใจรถ TS90 นะครับ ทางร้านเราจะเหลืออีก1คันนะครับแต่เป็นรถเช็คสภาพแล้วนะครับผมขายอยู่ 850,000 บาท คันนั้นเรารับประกันให้นะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ไฮดรอลิกให้นะครับผม คันนี้เราขายไปแล้วนะครับผมวันนี้มันจะส่งให้ลูกค้า วันนี้ใบดัน8ฟุตนะครับ เครื่องนิ่มๆแบบนี้ฮะ นี่ลองระบบ2เพลานะครับเมื่อสักครู่ใช้เพลาเดียว สวิตช์ใหม่นะฮะเข้าดีมาก เหมาะกับดันป่าดันหญ้าเงี้ยครับ ไปห่างสี่เพียงแสนนี่ถือว่าเข้าดีนะครับสำหรับสภาพดินแบบนี้ อันนี้เป็นดิน ค่อนข้างเหนียวนะครับ นะครับผม ขอฝากประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับผมสำหรับท่านใดนะฮะที่ต้องการขายรถไถฟอร์ด นะครับ สามารถติดต่อสอบถามนะฮะ มาที่เบอร์โทรศัพท์จากของเราได้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรไว้หัวคลิปนะฮะ 0810076640 นะครับทางร้านเราต้องการรับซื้อรถไถฟอร์ดนะครับ โดยเฉพาะรถสองเพลานะฮะ คา ZF เราจะไม่ซื้อนะครับเราจะซื้อเฉพาะคาราโลหรือนิวฮอลแลนด์เท่านั้นนะครับคันหน้า ZF เราจะไม่รับซื้อนะครับผม เผื่อท่านใดต้องการเปลี่ยนรถ นะฮะก็ลอง ย้ายยี่ห้ออื่น ต้องการขายฟอร์ดก็ โทร ติดต่อสอบถามกับเราได้นะครับทางร้านเรายินดีรับซื้อทั่วประเทศนะครับไม่จำกัดระยะทางนะครับผมส่งรูปส่ง ราคามาทางไลน์นะฮะเบอร์โทร 081 นะครับ 0076640 ถ้ารูปได้ ดูรูปแล้วก็ฟังราคาถูกต้องถูกใจแล้วก็ เราจะตามไปถึงบ้านท่านเลยนะครับผมนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่งมอบรถ TS 90 ให้กับลูกค้า นะครับ อำเภอคันนี้ลูกค้ามาทำไร่อยู่ที่อำเภอบ่อพลอย อำเภอเมืองครับขอโทษฮะอำเภอเมืองฮะจังหวัดกาญจนบุรีครับทำไร่แตงโมนะครับ แต่บ้านเดิมลูกค้าอยู่ทางสุพรรณบุรีนะครับผมนะฮะ คือตกลงซื้อกับทางร้านเราแล้วให้มาส่งให้เลยที่ หน้างานเลยนะครับเดี๋ยวเก็บแตงเสร็จก็จะลงมือไถจริงเลยฮะแปลงนี้100 กว่าไร่ ครับ ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ผลการทดสอบก็ถือว่าไม่มีอะไรฮะใช้ได้ผ่าน นะครับ ผ่านปกติเพราะฉะนั้นแล้วคลิปนี้ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบพระคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมทางช่อง YouTube ของเรานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ